โอเคนะครับ เรามาลองตีตรงนี้ดูนะครับ เป็นช่องทางเล็กๆนะครับ ข้างทาง มาดูกันว่าจะมีตัวกัดไหม อุ้ย มีตัวไล่นะ เดี๋ยวเจอกู เดี๋ยวเจอกู นี่ กัดไม่โดนอีก ใส่ น่าจะประมาณ2 ขีด ใส่เล็ก ไอช่อนฟอก เอาละครับ โอ้ วัดเบ้าเลย นี่ไซส์จะไม่ใหญ่ ไม่รู้จะโดนปากไหมไม่รู้ อือหือ ไซส์ไม่โต <laughs> นี่ครับ ไซส์3 ขีด 2 ขีดได้ แต่ก็เอานะครับ นี่ กัดเหยื่อตัวนี้นะครับนี่ Hunter V4 นะครับโอเคครับฝากด้วยครับ ของมาต้องมีนะครับ มันต้องมีครับ